เฮ้อเลยนะ
เป็นอะไร
อืม
โมเดลเป็นไรครับ
อืมปิ๊บได้เลยมั้ง
ปี๊บได้แล้วมั้ง
ปีบได้ละมั้ง นาฬิกาพ่อยังไม่ดังเลยค่ะลูก
ทำไมมันสุกไวจริงเอ้า
นาฬิกาพ่ออยู่ไหนอ่ะ
น้องเดลอยากกินแล้วเหรอ
ใช่นาฬิกาพ่ออยู่ไหน
นี่ไงพ่อจับเวลาอยู่ พ่อจับเวลาไว้แล้ว
น้องเดลน้องเดลจะเอาปี๊บออกทำไมครับ
เนี่ย
เอ้าทำไมฉุดได้ไง
มันยังไม่สุกเลย
เอ้า
นะ
รีบมาไปแล้วมั้ง
ไหม้ไปแล้วมั้ง ยังไม่ไหม้หรอก
น้องแอบดูสิ
ลองแอบดู
ลองแอบดูสิ
เนี่ยพ่อแอบดูเนี่ยไฟมันแดงๆ
แอบดูสิ
จับไม่ได้นะลูกปิ๊บร้อน
ใช่
ตอนนี้โมเดลทำอะไรครับ
อืมตอนนี้เป็นอีเดียนทำทำคลิปนะ
ทำ
อันนี้เป็นพ่อค้าอะไรอยู่
จ้ะเป็นพ่อค้าอะไรครับ
เป็นว่าค้าอีเดียน
เป็นพ่อค้าหมูปิ้ง
เป็นพ่อค้าหมูปิ้งเหรอครับ
ใช่
ลูกค้าต้องมาซื้อตอนไหนครับ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า โอ้โหตอนนี้หิวแล้วกินได้ไหม
กินได้
มันสุกหรือยังอ่ะเนี่ย
นี่
สุกแล้วเหรอ ปิ้งให้สุกก่อนมั้ง
เอ้ยแม่อันนี้คือแล้ว
อันนั้นสุกแล้วเหรอ
ใช่
อื้อหือ
นี่
เออ สุกแล้วจริง ๆนะเนี่ย นี
ไหน เอ่อ
ไหนพ่อค้าลูกค้าลองกินหน่อยนะโหอร่อย
เฮ้ยทำไมนานจริงล่ะ
อร่อยมาก
แสดงว่าคนหมักไม่อร่อย
น่ะอีเดียนแล้วนะจะนะเป็นอีเดียนเนี่ย
ไหนไหนไหน
มันใส่ราคาอะไร
เอาลองลองแฮนลอง ลองเลย ร้อนนะ
หอมดีอ่ะ
แอะแน่นอนพ่อค้าเดียวอ่ะ
อืม อืม อร่อย
นั่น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 
หวานหวานเค็ม
นั่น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 
อ่ะพ่อค้ากลับหมูให้หน่อย
พ่อค้ากลับเร็วไหมหมดแล้ว
พ่อค้ากลับหมูกลับหมูกลับหมู อืม
นี่โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมาก นี่แน่นอนจริงเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห โอ้โห อ๋อพี่แอนหลบพี่แอนหลบพี่แอนหลบ
โอ้โห สามไม้ โอ้
โอ้ยร้อนร้อน
ยร้อนอุ้ยอุ๊ย
อุ้ยทำไมร้อนลูกทำไมร้อนเหรอ
หน้าตามันแดงนะ
โดนเตา
อ๋อ โดนเตา
เอาดี
โอ้ระวังระวังลูกระวัง
เออ หนีบคือถ้าเกิดหนีบจุกแร้อย่างนั้นแล้วจะไม่ร้อนด้วยเออ
โอ้โห
อาสามไม้นี่ยังไม่ได้กลับเลยเอาใหม่
โอ้โห
เต้าสุดยอดเลยเอาวิ่งมาฝั่งนี้แล้วระวังโดนเตานะพ่อค้าใช่
มืออาชีพอ่ะพี่แอนดูดิ
เออ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อ้าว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 
อุ้ย
โอเคอ่ะอ่ะได้แล้วได้แล้วแค่นั้นแหละเออเยี่ยมเยี่ยม
อืมเดี๋ยวราคาแล้ว
เอากลับแล้วกลับบ้านกลับดาวอังคารแล้ว
เอากลับดาวอังคารแล้ว
มาแค่เนี้ย
บาย
เอามาอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
เอเลี่ยนจะกลับดาวกันแล้ว
อีอียาจากัแล้วครับ
บ๊ายบาย
บาย